สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูวัวค่ะ วันนี้วัวก็ได้คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวัวตัวผู้ที่โตกว่านะคะ ก็จะแยกไว้อีกล้าวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีถังน้ำ มีรางอาหารให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะก็เป็นลูกวัวที่เพิ่งออกมานะคะ ตัวนี้ใช้น้ำเชื้อผสมเทียมค่ะทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะคะ ก็ได้มีการผสมเทียมไปแค่1ครั้งค่ะ ก็ติดลูกค่ะทุกคน 15 กุมภาปี 67 นี้ก็เลยคลอดลูกออกมาค่ะ ได้ตัวผู้นะคะนี่ยังไม่ลุกเลยค่ะ ก็เริ่มโงหัวแล้วก็ดันขาหน้าจะพยายามจะลุกนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เข้าใกล้ได้นะคะ ไม่ห่วงลูกนะคะ ทุกคนก็เข้าไปใส่ทิ้งเจอที่สะดือเขานะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่กระวนกระวายอะไร พอคลอดเสร็จเขาก็จะกินฟางนะคะค่อยถ่ายตอนนั้น นี่เจ้าของก็จับให้วัวหัดลุกนะคะ จริงๆแล้วก็เพิ่งเคยเลี้ยงวัวเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนยังไม่เคยเลี้ยงค่ะ ก็หาประสบการณ์ใน YouTube ค่ะทุกคนดูเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวมาก่อนนะคะ นี่เจ้าของวัวก็ทำคลอดวัวเองคนเดียวเลยนะคะ ทุกคน พอดีกลับจากทำงานไม่ทันนะคะ ก็เลยทำคลิปตอนคลอดให้เพื่อนๆดูไม่ได้ค่ะ แต่ก็คลอดง่ายค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ที่วัวคลอดก็จะประมาณบ่ายสามกว่าๆนะคะ นี่นะคะ แม่ก็เลี้ยผิดเลี้ยถูกค่ะทุกคน เลี้ยพ่อเลี้ยเจ้าของค่ะ ไม่ได้เลี้ยลูกซะแล้วนะคะน่ะ
คนกินนม
นี่เจ้าของเขาจะจับกินนมนะคะ ลูกวัวก็พยายามจะหัดลุกแล้วนะคะทุกคน ส่วนมากจะใช้ขาหน้าดันนะคะ เขาจะพยุงตัวเขานะคะ นี่นะคะทุกคนก็คลอดตั้งแต่บ่ายสามกว่าๆนะคะ นี่ก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วค่ะ ใกล้จะลุกได้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะจับลูกวัวกินนมนี้เป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ เช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเอาแม่เข้าซองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยให้ลูกเขาดูดนมนะคะ ตอนนี้รกก็ยังออกไม่หมดค่ะทุกคน แต่ก็มีออกไปบ้างนะคะ ก็จะใช้ขวดน้ำมัดให้มีน้ำหนักนะคะ เพื่อที่รกเขาจะได้หลุดออกมานะคะ ส่วนลูกก็เริ่มกินนมได้ดีแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือเขาก็เริ่มดูดนมได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยคล่องค่ะ เราต้องคอยดูนะคะ หลังจากที่คลอดมาวันนี้ก็ได้3 วันแล้วนะคะทุกคน ลูกวัวก็นี่ค่ะ เดินได้คล่องนะคะ แข็งแรงดีค่ะทุกคน ส่วนแม่ตอนเช้าก็จะให้กินอาหารเม็ดกับหญ้านะคะ เย็นๆก็ให้ฟางค่ะทุกคน นี่นะคะคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องวัวคลอดลูกค่ะทุกคน